ภารกิจของเราครั้งนี้คือไดโนเสาร์ที่อยู่ในทะเล
ไม่ใช่สักหน่อยจีจีนี่ไม่ใช่ทะเลนี่ทะเลสาบน้ำเค็ม
ฮะ ทะเลสาบน้ำเค็ม แม่จ๋า ไม่นะ ช่วยด้วยช่วยด้วยจะจมน้ำแล้ว
ดึงสติหน่อยจีจี
ใครก็ได้ช่วยด้วย
นี่ทะเลสาบน้ำเค็มไม่ใช่ทะเลนะทำยังไงก็ไม่จมหรอก
ช่วยด้วย ฮะเป็นไปได้ยังไงกันนะ
ความหนาแน่นของเกลือในนี้มากกว่าร่างกายมนุษย์เราถึงไม่จมน้ำไงล่ะ
อ๋อ เออ ว้าวที่นี่กว้างมากเลย แต่ทำไมไม่มีสัตว์เลยสักตัว จะไปมีไดโนเสาร์อยู่ได้ยังไงอะ
นั่นไงจีจีดูสิ
ฮะ เออ ฮะ
หา
ฮะ ในเมื่อที่นี่ไม่ใช่ทะเลถ้างั้นอาจจะเป็นฉลามที่อยู่ในป่างั้นเราเข้าป่าไปตามหากันเถอะ ไป ฮะ
ว้าว นี่แหละใช่แล้วเหมือนรอยกัดของสัตว์อะไรสักอย่าง
หรือจะเป็นรอยของไดโนเสาร์ฉลามตัวนั้น
ถ้าเกิดว่าใช่จริงๆเย้ยก็น่าจะอยู่แถวนี้สิ ว้า
เฮ้ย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 
ย อะ ตกลงคือสเตโกซอรัส
ฮะ
ไดโนเสาร์ซอโรพอดที่พบได้ในเอเชีย
โอ้ ดูสิมันบาดเจ็บด้วย แผลของมันเหมือนรอยบนต้นไม้เป๊ะ อ๋อแปลว่ามันต้องโดนฉลามกัดแน่แน่เราคิดถูกแล้วมันอยู่แถวนี้แน่นอน
ฮะ มีอะไรให้ตื่นเต้นกันถ้าจริงแปลว่าเราตกอยู่ในอันตราย
โถเอ้ยวูดดี้นายเป็นตัวแทนดวงดาวนะจะกลัวอันตรายได้ยังไงกันน่ะ